สวัสดีครับ คนหลังปกครับ วันนี้นะครับกลับมาอ่านหนังสือให้ฟังอีกแล้วนะครับ อาจจะเป็นคลิปที่ยาวนิดนึงนะครับ แต่ก็น่าจะฟังกันเพลินๆกันไปนะครับ โดยวันนี้นะครับขอนำหนังสือเรื่องพลิกโชคชะตาด้วยวิธีคิดแบบเถ้าแก่จีนยุคใหม่นะครับ โดยอู่วิ่งนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ มาให้ อ่านให้ฟังนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ในบทที่ผมเอามาเนี่ยจะอยู่ในบทที่1นะครับ เป็นเรื่องความสุขคือเป้าหมาย ความสำเร็จคือหนทางนะครับ ในหัวข้อของพ่อแม่ควรเรียนรู้ที่จะเติบโตก่อนนะครับ ลองมาฟังกันนะครับ หลายคนอาจแปลกใจกับหัวข้อนี้ เรามักพูดถึงเรื่องการเติบโตของลูก แล้วทำไมถึงต้องพูดเรื่องการเติบโตของพ่อแม่ด้วย คำตอบง่ายๆคือ พ่อแม่ชาวจีนส่วนใหญ่ยังไม่ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่อย่างแท้จริง มีพ่อแม่หลายคนฝากคนรู้จักมาปรึกษาผมเรื่องการพัฒนาลูกนะครับ โดยเป็นการปรึกษากับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ แม้ผมจะไม่ค่อยอยากให้คำแนะนำในเรื่องละเอียดอ่อนเช่นนี้นะครับ แต่บางครั้งก็ปฏิเสธเพื่อนร่วมงานไม่ได้ จึงต้องพบกับพ่อแม่เหล่านั้นและรับฟังเรื่องราว ส่วนใหญ่หลังจากฟังแล้ว ผมพบว่าปัญหาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เด็ก แต่อยู่ที่ตัวพ่อแม่เองนะครับ ในปี 2016 ผมเขียนบทความลงในคอลัมน์จดหมายจากซิลิคอนวัลเลย์หัวข้อ พ่อแม่ควรเรียนรู้ที่จะเติบโตก่อน บทความนี้กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ มีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย แต่ทุกคนก็เห็นตรงกัน2เรื่องคือ พ่อแม่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาของลูก และข้อจำกัดของพ่อแม่ส่งผลกระทบต่ออนาคตของลูกนะครับ รู้ไหมว่าอะไรจุดประเด็นการถกเถียงนี้ จุดเริ่มต้นมาจาก ข่าวดาราเมื่อแม่ของจางเล่อิง ออกมาคัดค้านการแต่งงานของลูกสาวต่อหน้าสาธารณชน สื่อตื่นเต้นกับเรื่องนี้มาก ผมจะไม่เล่ารายละเอียดให้น่าเบื่อ แต่สรุปสั้นๆคือ จางเล่อิงประกาศหมั้นกับเฟิงเคอร์บนโซเชียลมีเดีย แล้วแม่ของเธอก็ตอบโต้ด้วยจดหมายเปิดผนึก ระบุว่าเฟิงเคอร์ไม่คู่ควรกับลูกสาวและคัดค้านการแต่งงานครั้งนี้อย่างชัดเจน ผมไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่แม่จางเล่อิงพูดจะเป็นความจริงหรือไม่ และผมก็ไม่สนใจด้วย เพราะนั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นคือวิธีการที่แม่ของเธอเลือกใช้นั้นเหมาะสมหรือไม่ ผมคิดว่าไม่เหมาะสมเลย คุณอาจคิดว่าเดี๋ยวก่อน คุณยังไม่รู้ข้อเท็จจริงเลยจะด่วนสรุปได้อย่างไร คำตอบคือ 1. นั่นไม่ใช่บทบาทที่แม่ควรทำ 2. วิธีการของเธอไม่ถูกต้อง นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะพูดถึง ส่วนเรื่องที่ว่าเฟิงเคอร์จะเป็นคนดีหรือไม่ นั้นเป็นเรื่องที่จางเลี่ยอิงต้องตัดสินใจเอง และอย่างที่ผมเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ การตัดสินว่าผู้ชายคนไหนดีหรือไม่ดีไม่ใช่เรื่องง่าย แน่นอนว่าผมอาจคิดผิดก็ได้ แต่ผมแค่แบ่งปันความคิดเห็นเท่านั้น ผมเข้าใจความกังวลของแม่จางเลี่ยอิงนะ พ่อแม่หลายคนห่วงลูกมากเกินไป กลัวว่าลูกจะเดินทางผิดทาง เสียหาย หรือพลาดโอกาสดีๆ หลังจากที่หนังสือเส้นทางสู่มหาวิทยาลัยของผม ตีพิมพ์พ่อแม่หลายคนเข้ามา คุยกับผมเรื่องลูกของพวกเขา พ่อแม่เหล่านี้ล้วนเป็นปัญญาชนที่มีการศึกษาสูง เป็นผู้นำระดับผู้บริหารระดับสูง ลูกๆของพวกเขาไม่ได้มีปัญหา เรื่องของการเข้าเรียนในสถาบันชั้นนำหรือการหางานที่ดี ตรงกันข้าม ลูกส่วนใหญ่กำลังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยชั้นนำจีนหรืออเมริกา ทำงานในบริษัทระดับโลก หรือกำลังไล่ตามความฝันของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น เด็กๆเหล่านี้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยปักกิ่ง มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด และก็สถาบันการเงินชั้นนำอื่นๆ พวกเขาทำงานที่ Google Microsoft Amazon สถาบันการเงินชั้นนำ บริษัทที่ปรึกษาระดับโลก พูดง่ายๆคือ ในสายตาของคนทั่วไป คนหนุ่มสาวเหล่านี้ประสบความสำเร็จอย่างน่าอิจฉา ถึงขั้นมีคำเรียกว่าพวกเขาว่า ลูกบ้านอื่น หมายถึงเด็กที่น่าชื่นชมเป็นตัวอย่างที่ดี แต่พ่อแม่ของพวกเขากลับยังกังวลมาก กลัวว่าลูกจะเสียเปรียบในการเลือกสาขา เลือกงาน หรือแม้แต่เลือกโครงการในที่ทำงาน ในสายตาของคนทั่วไป คนหนุ่มสาวเหล่านี้ประสบความสำเร็จอย่างน่าอิจฉา ถึงขั้นมีคำเรียกว่าพวกเขาว่า ลูกบ้านอื่น หมายถึงเด็กที่น่าชื่นชมเป็นตัวอย่างที่ดี แต่พ่อแม่ของพวกเขากลับยังกังวลมาก กลัวว่าลูกจะเสียเปรียบในการเลือกสาขา เลือกงาน หรือแม้แต่เลือกโครงการในที่ทำงาน อาจจะใช้ได้ในสังคมที่เปลี่ยนแปลงช้าๆ แต่ในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงรวดเร็วเช่นนี้ ความรู้ของคนรุ่นเก่าไม่จำเป็นต้องถูกต้องเสมอไป ถ้าเรามองว่าสังคมกำลังพัฒนาไปในทางที่ดี ความรู้และประสบการณ์ของคนรุ่นใหม่ก็น่าจะก้าวหน้ากว่าคนรุ่นก่อนอย่างแน่นอน ลองดูบริษัทเล็กๆที่สามารถแซงหน้าบริษัทยักษ์ใหญ่ได้ ทั้งๆที่มีทรัพยากรน้อยกว่า พวกเขาทำได้เพราะมีนวัตกรรมและความคิดใหม่ๆ ที่บริษัทใหญ่ตามไม่ทัน ในทำนองเดียวกัน ทำไมคนรุ่นใหม่ถึงได้รับการศึกษาที่ดีกว่า จะไม่สามารถก้าวล้ำหน้าคนรุ่นเก่าได้ เหมือนที่ผมเคยกล่าวในหนังสือเส้นทางสู่มหาวิทยาลัยว่า สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในวงการการศึกษา คือการใช้ความคิดเก่าๆมาสอนเด็กรุ่นใหม่ เตรียมพร้อมสำหรับอนาคตที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป ก็ในบทนี้ตรงแง่มุมนี้ก็ค่อนข้างเป็นจริงนะครับ ก็คือบางทีตอนนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วนะครับ บางทีความคิดเก่าอาจจะ เขาเรียกว่าล้าสมัยหรือว่าไม่สามารถใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ อาจจะใช้ไม่ได้กับสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ แง่มุมที่2ครับ ให้โอกาสได้ลูกผิดพลาดบ้างนะครับ บางคนอาจถามว่าแล้วถ้าลูกล้มเหลวล่ะ ผมยึดหลักการที่ว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด นี่ไม่ใช่แค่หลักการลงทุน แต่เป็นปรัชญาการใช้ชีวิตด้วย ไม่มีใครใช้ชีวิตโดยไม่เคยพลาดพลั้ง ถ้าจะล้มเหลวก็ขอให้ล้มเหลว เร็วๆจะดีกว่า เพราะการล้มเหลวตอนอายุ 20 ยังมีโอกาสลุกขึ้นใหม่อีกมาก แต่ถ้าล้มเหลวตอนอายุ 40 การฟื้นตัวจะยากกว่าหลายเท่า โทมัส เจฟเฟอร์สัน หนึ่งในบรรพบุรุษผู้สร้างชาติอเมริกาเคยกล่าวว่า เราควรเชื่อมั่นในคนรุ่นใหม่และอนาคต ซึ่งผมเห็นด้วยอย่างยิ่ง สำหรับลูกๆของผมเอง ผมไม่จำกัดการตัดสินใจของพวกเขา ในเรื่องอาชีพหรือเรื่องความรัก ลูกสาวคนโตของผมเปลี่ยนเส้นทางอาชีพไปแล้วถึง 3 ครั้ง และผมก็ไม่เคยเข้าไปก้าวก่าย ผมมักเป็นคนสุดท้ายที่รู้เรื่องพวกนี้ และผมก็ยอมรับได้ ผมเชื่อว่าคนหนุ่มสาวมีสิทธิ์ที่จะผิดพลาด และการเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นเป็นสิ่งล้ำค่า ครั้งหนึ่งผมได้พูดคุยกับคณบดีของวิทยาลัยที่ลูกสาวเรียนอยู่ เขาถามถึงผลการเรียนและการเลือกวิชาของลูกสาว ผมตอบตามตรงว่าผมไม่ทราบ แต่ผมไว้วางใจให้อาจารย์เป็นผู้ชี้แนะเธอ คณบดีค่อนข้างประหลาดใจ เพราะผมเป็นคนพิถีพิถันในการหารือ เรื่องงานวิจัยกับคณาจารย์บางท่าน แต่กลับไม่สนใจติดตามการเรียนของลูกสาว ผมอธิบายว่าแม้ผมจะมีประสบการณ์ด้านการวิจัย แต่ลูกสาวผมอาจไม่เห็นคุณค่าในคำแนะนำของผมเท่ากับที่อาจารย์เห็น ผมไม่อยากบังคับเธอ ชีวิตเป็นของเธอ การเดินทางที่อาจคดเคี้ยว บ้างล้วนเป็นเส้นทางของเธอ เธอมีสิทธิ์ที่จะผิดพลาดและเรียนรู้จากมัน โชคดีที่คนหนุ่มสาวมีโอกาสลองผิดลองถูกได้มากกว่าผู้ใหญ่ คุณแม่ของผมเคยพูดว่าลูกหลานมีชะตาชีวิตของตัวเอง ผมคิดว่านี่คือปัญญาที่พ่อแม่ควรมี เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมขออนุญาตเปิด ไฟของแบตเตอรี่แป๊บนึงนะครับ ขอโทษทีครับ โอเค เราชาร์จไฟแบตเตอรี่ต่อแล้วนะครับ มาต่ออ่านต่อในแง่มุมที่ 3 กันนะครับ การแต่งงานเป็นเรื่องของคู่ชีวิต ไม่ใช่เรื่องของทั้งครอบครัว นี่เป็นประเด็นเฉพาะสำหรับครอบครัวชาวจีนในสังคมสมัยใหม่ การแต่งงานเป็นเรื่องของคู่ชีวิตสองคน ไม่ใช่เรื่องของทั้งครอบครัว แต่พ่อแม่ชาวจีนมักจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการแต่งงานของลูกมากกว่าพ่อแม่ในประเทศของทางตะวันตก แม้จะมีเจตนาที่ดี แต่บางครั้งการก้าวก่ายมากเกินไปก็ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ 30 ปีก่อน มุมมองเรื่องความรักและการแต่งงานอาจจะเรียบง่ายมากกว่านี้นะครับ แต่ประสบการณ์ของพ่อแม่ในยุคนั้นแทบไม่มีความหมายในปัจจุบัน ถ้าการแต่งงานของพวกเขาเองล้มเหลว การให้คำแนะนำของลูกๆก็อาจยิ่งดูขัดแย้ง ผมเคยพบผู้หญิงคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในอาชีพ แต่กลับมีปัญหาเรื่องความรัก ทั้งๆที่เธอเป็นผู้ใหญ่แล้ว ภายหลังผมถึงรู้ว่าแม่และป้าของเธอ ซึ่งยังไม่เติบโตทางความคิดพอ คอยให้คำแนะนำที่ไม่เหมาะสมกับเธออยู่เสมอ <coughs> ขอโทษครับ พ่อแม่ต้องเติบโตไปพร้อมกับลูก ทำไมพ่อแม่ต้องเติบโตด้วย เพราะถ้าพ่อแม่เติบโต ลูกก็จะมีจุดเริ่มต้นที่ดี พ่อแม่ต้องตระหนักว่าพวกเขาเกิดก่อนลูกถึง 30 ปี ซึ่งแน่นอนว่าความคิดและประสบการณ์ที่ได้รับมอบหมายมาย่อมเป็นของยุคนั้นๆ ช่องว่างระหว่างวัยจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากพ่อแม่เข้าใจจุดนี้ พวกเขาก็ต้องพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกันกับลูกหลาน เมื่อไม่กี่ปีก่อน ตอนที่วัยรุ่นและนักศึกษากำลังนิยมเฟซบุ๊ก แลร์รี่ เพจ ซึ่งตอนนั้นอายุ 35 ปี ยังยอมรับว่าเขาไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนอายุต่ำกว่า 30 ปีถึงใช้เฟซบุ๊ก ถ้าคนในแวดวงอินเทอร์เน็ตที่ทันสมัยอย่างแลร์รี่ เพจยังไม่เข้าใจความคิดวัยรุ่น ลองนึกดูว่าช่องว่างระหว่างพ่อแม่กับลูกหลานจะห่างกันขนาดไหน หลายปีต่อมา ผมเองก็เจอสถานการณ์คล้ายๆกัน เมื่อผมถามคนรุ่นใหม่ว่าทำไมถึงชอบฟีเจอร์อ่านแล้วลบของ Snapchat ผมพบว่าความคิดบางอย่างของพวกเขานั้น มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก วัย 40 ปีก็ยังไม่สามารถเข้าใจได้เลย ลูกสาวสองคนของผมที่อายุห่างกันถึง 6 ปี ยังมีพฤติกรรมการใช้อินเทอร์เน็ตที่แตกต่างกัน ลูกสาวคนเล็กมองว่า Facebook และแพลตฟอร์มอื่นๆที่พี่สาวใช้เป็นของคนแก่ ทุกวันนี้ เวลาที่ผมพบผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่พัฒนาผลิตภัณฑ์สำหรับคนรุ่นใหม่ ผมกับหุ้นส่วนมักจะให้ลูกๆลองใช้และแสดงความคิดเห็น เพราะคนรุ่นใหม่มีมุมมองที่คนรุ่นเก่าอย่างเรามองข้ามไป การที่พ่อแม่เติบโตได้ พวกเขาต้องพัฒนาตัวเองก่อน พ่อแม่คือครูคนแรกและครูที่ดีที่สุดของลูก เด็กๆมีความช่างสังเกตและเรียนรู้ได้รวดเร็วนะครับ แม้แต่นิสัยเล็กๆน้อยๆของพ่อแม่ก็ส่งผ่านไปถึงลูกได้ง่ายดาย พ่อแม่บางคนใช้เวลาดูละครน้ำเน่าหรือเล่นไพ่นกกระจอกเป็นชั่วโมง แต่กลับบังคับให้ลูกตั้งใจเรียน ผมจินตนาการไม่ออกเลยว่าเด็กเหล่านั้นจะเรียนเก่งได้อย่างไร พ่อแม่บางคนทะเลาะ กันต่อหน้าลูก หรือมีปากเสียงกับคนอื่น ซึ่งล้วนส่งผลต่อพัฒนาการของลูกทั้งสิ้น เพื่อนร่วมรุ่นของผมคนหนึ่ง แม้จะยุ่งอยู่กับธุรกิจสตาร์ทอัพ แต่ก็เลี้ยงลูกได้ดีเยี่ยม จนลูกสอบเข้ามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดได้นะครับ ผมเคยถามเขาว่าจัดการเรื่องการศึกษาของลูกควบคู่กับงานที่ยุ่งได้อย่างไร เขาตอบว่า ผมเลี้ยงลูกแบบผู้ประกอบการตัวน้อย <coughs> ก่อนจะเข้าฮาร์วาร์ด ลูกของเขาได้ก่อตั้งองค์กรการกุศลที่ประสบความสำเร็จ และเป็นที่ยอมรับในท้องถิ่น แม้หลังจากที่ลูกเข้าเรียนมหาวิทยาลัยแล้ว องค์กรนั้นก็ยังเติบโตต่อเนื่อง แสดงให้เห็นว่าความพยายามตั้งแต่ต้นของเขาไม่สูญเปล่า เพื่อนผมคนนี้แม้จะประสบความสำเร็จ แต่ก็ยังถ่อมตน และขยันขันแข็งเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูก พ่อแม่ชาวจีนในยุคนี้ต้องเผชิญความท้าทายพิเศษ พวกเขาไม่เพียงต้องตามทันโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แต่ยังต้องปรับตัวจากวิถีชีวิตแบบเกษตรกรรมสู่สังคมการค้าสมัยใหม่ นับตั้งแต่จีนเริ่มปฏิรูปและเปิดประเทศในปี 1978 จีนทำสิ่งที่ชาติตะวันตกใช้เวลา 200 ปีให้สำเร็จภายใน 30 กว่าปี เปรียบเสมือนการรวบรวมการปฏิวัติอุตสาหกรรมทั้ง 3 ครั้งเข้าด้วยกัน แม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว การสร้างความมั่งคั่งจะใช้เวลาน้อยลง แต่การเปลี่ยนแปลงความคิดที่ต้องใช้เวลาหลายชั่วอายุคนในการพัฒนา ไม่อาจเกิดขึ้นได้ในชั่วข้ามคืน พ่อแม่ที่อยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านนี้ จึงต้องเปิดใจกว้างและยอมรับมุมมองใหม่ๆให้มากขึ้น ปัญหาคือพ่อแม่จำนวนมากยังมองว่าลูกเป็นสมบัติส่วนตัว เชื่อว่าลูกต้องเชื่อฟังและกตัญญูไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ความคิดนี้สืบทอดมาจากยุคเกษตรกรรม สมัยที่ยังไม่มีระบบประกันสังคมที่ครอบคลุม ครอบครัวจึงต้องพึ่งพากันเอง โดยเฉพาะในการดูแลผู้สูงอายุ ครอบครัวที่รักใคร่กลมเกลียวจะมีความได้เปรียบ ความคิดแบบเก่านี้ไม่เพียงกีดกันผู้หญิง แต่ยังจำกัดการพัฒนาของแต่ละคนอย่างมาก ทุกวันนี้ความคิดเช่นนั้นไม่เพียงล้าสมัย แต่ยังก่อให้เกิดปัญหาในครอบครัวด้วย ผมสังเกต ว่าบางครั้ง สิ่งที่หายไประหว่างพ่อแม่กับลูกคือ ความเคารพและความเข้าใจ ซึ่งกันและกัน เรื่องนี้น่าสนใจเพราะทั้งคุณแม่ของผมและคุณแม่ของภรรยาต่างมีความเห็นตรงกันเรื่องการปฏิบัติต่อกัน ระหว่างคนต่างรุ่นในครอบครัว อย่างแรกทั้งสองท่านยอมรับว่าผมกับภรรยาเป็นเจ้าของบ้าน พวกท่านเป็นเพียงแขก ไม่มีสิทธิ์มาชี้นำว่าควรทำอะไรอย่างไร แน่นอนว่าเวลาเราไปบ้านของท่าน ท่านก็เป็นเจ้าของบ้านเช่นกัน อย่างที่สอง ท่านเชื่อว่าการเลี้ยงดูลูกเป็นหน้าที่ของเรา ไม่ใช่ของท่าน หลายคนอาจมองว่าท่านเปิดกว้างมาก แต่ก็ไม่ได้ราบรื่นตลอดนะ กว่าท่านจะมาถึงจุดนี้ได้ ท่านต้องเปิดรับความคิดเห็นใหม่ๆของเราเอง ก็ต้องคอยเตือนท่านบ้างเป็นครั้งคราว ผมนับว่าโชคดีมากที่ท่านใจเย็น และยอมรับการเปลี่ยนแปลง แม้พ่อแม่จะไม่เข้าใจเราเสมอ ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องสร้างสะพานเชื่อมช่องว่างนี้ ผมเห็นคนรุ่นใหม่หลายคนอยากให้พ่อแม่เข้าใจ แต่ลืมไปว่าพ่อแม่เติบโตมาในโลกที่แตกต่าง ถ้าเราไม่พยายามสร้างความเชื่อมโยงกับท่าน ช่องว่างระหว่างวัยก็จะคงอยู่ตลอดไป บางคนคิดว่าแค่โทรหาพ่อแม่คุยกันสั้นๆก็พอ แต่การพูดคุยผิวเผินหรือเรื่องเดิมๆไม่ช่วยให้ใครพัฒนา เราควรคุยกับพ่อแม่แบบเท่าเทียมกันด้วยความเคารพ และกล้าที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น มุมมอง หรือแม้แต่การโต้แย้งอย่างสร้างสรรค์ ผมมักเล่าให้พ่อแม่ฟังว่าผมกำลังอ่านอะไร คิดอย่างไรกับเหตุการณ์ปัจจุบัน หรือแม้แต่แบ่งปันหนังสือให้ท่านอ่าน เพื่อที่เราจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน เมื่อเวลาผ่านไป ท่านก็เริ่มมองสิ่งต่างๆในมุมใหม่ มุมมองที่สะท้อนโลกปัจจุบันที่เราอาศัยอยู่ ผมอยากบอกว่าความสุขของผมเกิดจากตัวผมเอง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคนอื่นจะเห็นด้วยหรือไม่ รู้ไหมว่าอะไรที่พ่อแม่ชอบที่สุด คือตอนที่ท่านนำความคิดใหม่ๆที่ได้จากลูกไปคุยกับเพื่อน แล้วเพื่อนๆทึ่งว่าเก่งจังเข้าใจยุคสมัยดีนะ ตอนนั้นแหละท่านรู้สึกภูมิใจว่าลูกก้าวหน้าไปไกลกว่าท่านแล้ว ตอนที่ลูกสาวคนโตของผมจบมัธยมปลาย ครูใหญ่ให้นักเรียนทุกคนเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ พอผมได้อ่านจดหมายของเธอ ผมรู้สึกซาบซึ้งใจมาก นอกจากคำขอบคุณ เธอยังเขียนประโยคหนึ่งที่ผมจำขึ้นใจว่า เหมือนกับที่มีทั้งกลางวันและกลางคืน เราไม่ควรรักแค่อย่างหนึ่งแล้ว เกลียดอีกอย่าง เราไม่ควรใจแคบกับคนที่รู้สึกต่างจากเรา ผมรู้สึกเหมือนได้เรียนรู้บทเรียนใหม่จากลูกสาว มันลึกซึ้งมาก โดยเฉพาะเมื่อมาจากคนที่ผมเคยมองว่าเป็นแค่เด็ก พูดถึงลูก พูดถึงเรื่องพ่อแม่ลูก ผมอยากย้อนกลับไปที่กรณีของจางเล่อิง แม่ของเธอผิดพลาดสองอย่าง อย่างแรกคือ การนำเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องครอบครัวไปเปิดเผยต่อสาธารณชน ซึ่งทำให้เรื่องยิ่งยุ่งยากและสร้างความอับอายให้ทุกฝ่าย คนฉลาดจะรู้จักจัดการเรื่องแบบนี้ด้วยความละเอียดอ่อน และสง่างามกว่านี้ อย่างที่สองคือ การพยายามหาพวกเพื่อผู้โน้มน้าวลูกไม่สำเร็จ นี่คือสูตรสำเร็จของหายนะ ลองคิดดูถ้าคุณเป็นลูก คุณจะชอบถูกปฏิบัติแบบนั้นไหม คงไม่มีใครชอบแน่ และการดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องก็เหมือนเราราดน้ำมันลงบนกองไฟ ผมได้พบคนมากมายที่มาจากครอบครัวธรรมดา แต่ด้วยความพากเพียรพวกเขาก็ไต่เต้าขึ้นมาจนประสบความสำเร็จ และรู้ไหม พ่อแม่ของคนเหล่านั้นมักมีลักษณะร่วมกันคือ พวกท่านเป็นคนติดดิน ร่าเริง ไม่จู้จี้จุกจิกกับเรื่องเล็กน้อย ไม่ใช้การ์ด ฉันแก่กว่า ฉันถูกเสมอ แม้ท่านจะไม่ได้ร่ำเรียนสูง แต่ท่านกระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ และลองสิ่งใหม่ๆ ผมจำได้ว่าเคยคุยกับคุณลุงคนหนึ่ง ที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในชนบท ท่านมาเยี่ยมลูกที่อเมริกา แล้วพูดกับผมว่า คุณก็รู้ คุณกับลูกก็โตแล้ว ดูแลตัวเองดี ระวังเรื่องอาหาร อย่ากินเนื้อแดงมาก เนื้อแดงนี้นะครับ หมายถึง เนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อแกะ ผมแปลกใจมาก คนที่อยู่ในหมู่บ้านรู้เรื่องพิษภัยของเนื้อแดงได้อย่างไร ซึ่งปกติจะได้ยินแต่จากแพทย์อเมริกัน ผมเลยถามท่าน ท่านตอบง่ายๆว่าตอนมาอเมริกา หมอให้คำแนะนำเรื่องอาหารใหม่ๆ แม้จะขัดกับทุกสิ่งที่ท่านรู้มา แต่ท่านก็เปิดใจรับฟัง นี่แสดงให้เห็นว่าการเปิดรับความรู้ใหม่ๆ ขึ้นอยู่กับทัศนคติมากกว่าภูมิหลัง แม้พ่อแม่เหล่านี้อาจไม่ได้ร่ำรวยด้านวัตถุ แต่ท่านสนับสนุนและให้กำลังใจลูกอย่างเต็มที่ จำคุณลุงที่ผมเล่าถึงไหม ตอนที่ลูกชายของท่านกำลังลำบากในอเมริกา ท่านไม่เคยทำให้ลูกกังวลเรื่องทางบ้านเลย ท่านบอกชัดเจนว่าครอบครัวสนับสนุนการตัดสินใจของลูก ไม่ว่าจะอยู่อเมริกาหรือกลับจีน ไม่เคยขอเงินสักบาท เด็กๆที่เติบโตมาในครอบครัวแบบนี้โชคดีจัง เพราะมีรากฐานที่มั่นคงในการสร้างชีวิต ลูกๆของเราเปรียบเสมือนกระจกที่สะท้อนตัวตนของเราได้ชัดเจนที่สุด หากเราอยากให้พวกเขาเติบโต เราก็ต้องเติบโตไปพร้อมกับพวกเขา ถ้าอยากให้พวกเขาประสบความสำเร็จ เราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นด้วย ก็จะจบในบทนี้นะครับ ก็คือ พ่อแม่ควรเรียนรู้ที่จะเติบโตก่อนนะครับ อย่างที่อ่านมานะครับ ในบทนี้ก็ แนวคิดของคนรุ่นเก่านะครับ อาจจะใช้ไม่ได้กับคนรุ่นใหม่ เพราะว่าสังคมมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็เราบางครั้งนะครับ แม้ตัวผมเองนะครับ ก็อาจจะ ในปัจจุบันนี้เลี้ยงลูกก็อาจจะใช้ความคิด หรือ ความรู้ใหม่ๆที่ลูกได้จากโซเชียลมีเดียที่มาสอนเรานะครับ ก็ทำให้รู้ว่าเขาก้าวเดินไปได้ไกลกว่าเรานะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอบคุณคอมเมนต์นะครับ หรือ feedback ดีๆที่เข้ามานะครับ กับการอ่านหนังสือนะครับ และเป็นกำลังใจให้ผมได้อ่านหนังสือต่อไปนะครับ ยังไงตอนต่อไปนะครับ ก็น่าจะอยู่หนังสือกันเล่มนี้นะครับ ก็คือหนังสือพลิกโชคชะตาด้วยวิธีคิดแบบเถ้าแก่จีนยุคใหม่นะครับ เล่มนี้นะครับ ยังไงก็หากมีข้อเสนอแนะหรือคอมเมนต์อะไรนะครับ โพสต์ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ